ร้านอะไรที่พระไม่กล้าเดินผ่าน
กูรู้อันเนี้ยกูรู้อันเนี้ยกูรู้อันเนี้ยร้าน เลี่ยมพระ
อ้าวผิดมานี่
อะไรวะทำไมผิดได้ไงวะ
ผิดนี่
ก็คือร้านเลี่ยมกรอบพลาสติกพระไง
แล้วไอ้คำแรกผิดแกถือว่า ผิดผิดผิด เฮ้ยติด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 
เล่นอะไรกันวะ
สวัสดี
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 น้ามาไหมอ่ะ
จริงๆอ่ะไม่ได้ตั้งใจมาแต่ได้ข่าวว่าคุณอยู่แถวนี้อยู่แถวบ้านผมก็เลยลองขับวนๆว่าผมจะหาบ้านคุณเจอไหม
แต่ที่นี่ไม่ใช่บ้านผมนะ
แต่ผมจำถังขยะได้นะผมจำถังขยะได้คุณอย่ามาโกหกแล้วผมมาผมเห็นปะล่ะผมไม่
ถูก
ผมจอดถูกที่ด้วย
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
ก็วันนี้พี่หลุยนะครับมาขึ้นคอกับเรา
อะรายการอะไรนะ
ขึ้นคอไม่ใช่ขมคอนะ
ไม่ใช่อะไร Deer Hunter อะไรเหรอ
ไม่ใช่ดีฮันเตอร์อันนี้เป็นปืนลงอาคม
ลงพี่ค่อมมาเหรอ พี่ค่อมเขาชื่ออาคม
อ๋อเหรอผมจำไม่ได้เรียกแต่นักคอม
ชื่อจริงก็ชื่ออาคม
โอ้โหผมก็เสียใจด้วยนะครับ
ครับ
แต่จริงๆผมชอบเวลาพี่ไลฟ์เดี๋ยวนี้เข้าไปดูหน้าเพจชอบร้องเพลงลูกทุ่งใช่ไหม
เอ้าลูกทุ่งเนี่ยคือเป็นพื้นฐานเลยผมอยู่วงลูกทุ่งมาก่อนผมอยู่วงพุ่มพวงมาก่อน
พุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยเหรอ
ใช่แล้วก็มาเป็นผู้จัดการวงยุ้ยยัดเยอะ
ไอ้
ยุ้ยนามสกุลเดียวกับพี่ค่อมปีดากูลเหมือนกัน
โอ้คนเอาพี่เยอะมากเลยนะ
ก็ใช่ไง
ไอ้แจ๊ดก็ใช่
แจ๊กก็ใช่จอยจิ้มอันนี้ใช่
ชวนชื่นนะ จอยจิ้ม
พี่จุ๋มเมียพี่เทพพงงามนะใช่
ป่าเทพก็คือเป็นญาติเพราะว่าได้เมีย
เป็นเขย
เป็นเขยก็ถือเป็นญาติกันอีก
ใช่
เพราะฉะนั้นตลกครึ่งประเทศนี่ญาติพี่หมดเลย
เดี๋ยวนี่สรุปแล้วจะมาคุยเรื่องครอบครัวผมใช่ไหม
ผมไม่รู้คุยเรื่องอะไรกันแล้วเนี่ย
ก็รายการคุณไปคุยอะไรล่ะเรื่องอะไรวัตถุไวไฟอะไร
อ๋อคือ วัตถุมงคล ศรัทธา
อ๋อเหรอ
เอ้ยแต่พอปูก่อนดิก็เห็นพี่ชอบลูกทุ่งใช่ไหม
อ๋อใช่
ไอ้ทีนี้พี่เค
คือผมอยู่ในวงการลูกทุ่งอ่ะเพลงลูกทุ่งเกือบ 80% ในยุค 90 ผมร้องได้เกือบหมดอ่ะ
ยเจอสายันสัญญาไหม
เคยพี่เป้าสนิทกัน
ถ้าเจออีกครั้งพี่จะทำไง
โอ้โหผมต้องตายก่อนนะดิ ฮะ
วันนี้ผมรู้ว่าพี่ชอบผมเชิญเข้ามา
คุณพูดเป็นเล่นนะรายการคุณศักดิ์สิทธิ์ขนาดเชิญวิญญาณได้เลยอ่ะ
ขมคอ
ขึ้นคอ
ขึ้นคอ
นี่รายการคุณจริงมั้ยเนี่ย
เอา ขอเชิญ
ใคร
พี่เป้าสายันสัญญาครับ กูรู้สึกคุ้มค่ามากเลยที่จ่ายเงินจ้างมึงเนี่ย
อุ้ย โอ้ยสวัสดีครับพี่เป้า
ก่อนอื่นนั้น เป้าขอกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์
เดี๋ยวอรุณสวัสดิ์ก่อน
อย่า เอางี้พี่เป้ามาแล้วร้องซะให้ฟังสักเพลงเนี่ยสักเพลง
ไก่จ๋า
ไก่ไม่ได้ลิขสิทธิ์นะไก่มีลิขสิทธิ์
แมวจะ
เสียเดี๋ยวแจ๋วจ๋าก็ไม่มีลิขสิทธิ์นั่นสาริกากิ่งทอง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวถ้าร้องแล้วติดลิขสิทธิ์อีกผมให้พี่ลงโทษมันหนึ่งดอก
ฮะ อุ้ยมีการลงโทษด้วย
ผมอยู่ในความเสี่ยง
อ๋อ
อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้ครับ
เอางี้แล้วซ้อมก่อนได้ไหม
ลองดู
เดี๋ยวผมจะลองว่าผมแม่นไหมลองดูนะ
ลองดูครับครับครับ
โอ้ไม่ติดอะเอาใหม่เอาใหม่ไม่ติดโละโละโละ
อ๋อไม่ติด
ลบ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 อันนี้ไม่เอาโละโละ
เดี๋ยวก่อนนะ เล่นอะไรกันวะ
อันนี้ผมสนุกดีลองดูเผื่อติด
ลองดูครับ
โอ้ถ้าติดอะถ้าติดฮาเลยอะ
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ถอยไปอีกนิด
ทำไมอะ
ใกล้ๆเลย ถอยไปค่ะ
เหมือนผมไม่รู้สึกอะไรเลย
ผมไม่คิดว่าพี่เป้าจะมีความรู้สึก
พี่ตายแล้วพี่จะมีความรู้สึกได้ไง ลองดู ไม่ติดไม่ติด โอ้สนุกจังสนุกเฮ้ยเขาชอบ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  มีเช็ค
กูเห็นพี่เป้าหัวสั่นอย่างนี้เลย อ้าวแล้วกูมาคุยเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
อ่ะวัตถุมงคลไง
จริง ๆ แล้วพี่เนี่ยศรัทธาเลยครับเขาเรื่องแม่งเลย
โอ้โหคุณนี่เข้ารายการง่ายมากเลยเนาะนี่จะพูดอะไรก็พูดแต่ดีผมชอบแบบรายการแบบเนี้ย
ถ้าตอบไม่ถูกผมยิงพี่นะครับ
ถูกที่ของผมเองผมต้องตอบถูกดิ
ครับพี่
จริง ๆ แล้ว เราเป็นศิลปินอันดับแรกเลยพระพิฆเนศ
ไม่ใช่พ่อแก่
พระพิฆเนศก่อนดิ
พระพิฆเนศก่อน
ต้องพระพิฆเนศก่อนคือ ก็เหมือน
พี่ตอบผิดนะครับ
お前はもう死んでいる。何？
ไม่พอใจเอะอะ
โอ้โหนี่ถ้าเกิดมันทะลุได้อะนะนี่ถึงกับเบ้าตาแตกเลยเนี่ย
ถ้ามันทะลุได้ผมก็คงไม่ทันนะครับ
เพราะพ่อแก่เนี่ยก็คือเป็นบูชาขณะที่เราจะแสดง ส่วนมากจะบูชาขณะที่เราแสดง เพราะว่าตามโบราณและศิลปินเนี่ยเวลาจะเป็นลิเกหรือสมมติว่าจะเป็นลิเกก่อนนะถ้าเริ่มต้นสมมติพ่อแก่จะเริ่มมาจากลิเก
พี่ก็เป็นลิเกมาก่อนด้วย
ใช่ถูกต้องแต่แล้วก็ทุกปีก็คือมีการไหว้ครูอยู่แล้วครอบครูไหว้ครูอยู่แล้วแต่ถ้าการไหว้ทั่วไปส่วนมากจะเป็นพระพิฆเนศ ที่เราจะขึ้นคอบ้างอะไรบ้างเพราะพ่อแก่เนี่ยแต่ละที่มีน้อยคนที่จะทำ
ที่นิยมก็คือวัดพระพิเรนนะ
วัดพระพิเรนปี15 13 13แล้วก็คนที่เล่นมากก็คือ15 13ก็จะหายากหน่อย
ถ้างั้นเดี๋ยวไปฟังประวัติของพ่อแก่วัดพระพิเรนดูว่าในกลุ่มนิยมพระเครื่องเนี่ยเขาว่ายังไงกันบ้าง
ครับไปครับ
แรกเดิมเดิมทีนะครับคำว่าพ่อแก่เนี่ยก็คือฤาษี ฤาษีเนี่ยคือเขาเรียกว่าผู้นำอิทธิพล ต่างๆเช่นเรื่องของการบูชาเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้กระทั่งการแพทย์ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยล้วนมาจากศาสนาพราหมณ์ทั้งสิ้นทีนี้พอมา อยู่ในศาสนาพุทธเป็นที่กราบไหว้บูชาเนี่ยเนื่องจากคนเนี่ยก็มองว่าฤาษีหรือพ่อแก่เนี่ยเป็นผู้คิดค้นประดิษฐ์ทั้งท่ารำการนวดแผนไทยหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยคิดว่าถ้าเราจะกราบไหว้ใครสักคนที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นสิริมงคล กับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเขาก็เลือกที่จะกราบไหว้ ฤาษีถ้าเราเรียกฤาษีเนี่ยมันดูไม่กันเองมันดูแบบ ห่างเหิน เขาก็เลยหาคำเรียกที่ว่า ได้ดูใกล้ชิดดูเป็นเหมือนกับพ่อลูกเป็นญาติพี่น้อง เขาก็เลยใช้คำว่าพ่อแก่มา ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ พ่อแก่เนี่ยหรือว่าฤาษีที่เรารู้กันเนี่ยสร้างอยู่ด้วยกันหลายหลวงพ่อยกตัวอย่างเช่นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าหรือว่าหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยท่านสร้างเป็นรูปหล่อลอยองค์ แล้วเราต้องเข้าใจว่าการสร้างพระในสมัยก่อนเนี่ยท่านไม่ได้มีการบันทึก ไม่ได้มีช่างภาพเหมือนทุกวันนี้มันเหมือนคนจินตนาการว่า องค์เนี้ยเป็นของหลวงพ่อเงินองค์เนี้ยเป็นของหลวงพ่อสุขซึ่งคนที่รู้จริงๆมีไหมมีแต่ปัจจุบันท่านอาจจะไม่อยู่แล้วมันก็เลยเป็นที่มาว่าบางครั้งเนี่ยมันจะดูเหมือนยัดวัดหรือว่าอะไรเงี้ยคนก็หันไปเล่นพ่อแก่ปี13ของวัดพระพิเรน ซึ่งพ่อแก่ปี13เนี่ยถ้าเรามองถึงยุคการสร้างนะครับ 2513 ผ่านมาถึงทุกวันนี้51ปีแต่ว่ามันยังมีบันทึกว่าหน้าตาเขาสร้างแบบนี้ยังมีใบตั้งแต่สร้างตอนแรกยังมีบอกว่าเนื้อทองคำสร้าง9องค์เนื้อเงินสร้าง99เนื้อทองแดงกระไหลทองเนี่ยสร้าง 5,000 องค์ตรงนี้ก็เลยสำคัญเป็นเหรียญพ่อแก่รุ่นแรกที่เป็นมาตรฐานแล้วคนแบบจับต้องได้ เหมือนอย่างที่ผมห้อย พ่อแฉ่งบางพังแต่ถ้าพี่ปีเตอร์ไปถามบางคนเขาก็บอกว่าไม่มีพ่อแฉ่ง มีฤาษีที่ไหนคือมันจะมีการถกเถียงแล้วมันไม่จบ
หาข้อยุติไม่ได้
บางคนบอกว่าฤาษีนั่งแบบเขาเรียกว่าหน้าเกรงขามเลยบอก อันเนี้ยหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเฒ่ามันก็ย้อนถามว่าแล้วมีหลักฐานไหม ว่าเป็นหลวงปู่สุขสร้างมันจับต้องไม่ได้
การเล่าต่อๆกันมา
ใช่ถ้าเราจะบูชาใช้ขึ้นคอสักองค์เนี่ยผมแนะนำว่าต้องเป็นพ่อแก่วัดพระพิเรนปี13ยิ่งดีเพราะว่าอะไรเพราะสมัยก่อนเนี่ย พวกนี้ตอนผมมาเล่นพระ10 กว่าปีที่แล้ว เหรียญหนึ่งไม่ถึงหมื่นกว่าบาทปัจจุบัน 50,000 ก็ซื้อไม่ได้และรุ่น3รุ่นปี13เนี่ยเขายังสำคัญกว่าตรงที่ว่า มีหลวงปู่โต๊ะ มีเจ้าคุณนอมีคือเขาเรียกว่าพระดังๆในกรุงแม้กระทั่งหลวงพ่อคูณก็มาปลุกเสก แต่15เนี่ยเขาเรียกว่า ปัจจุบันเขาก็เล่นกันเป็นหลวงปู่โต๊ะเหมือนรุ่นแรกกับรุ่น2อ่ะพี่ปีเตอร์ความสำคัญมันต่างกันรุ่น2จะราคาแพงได้ รุ่นแรกก็ต้องเท่าตัวเพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสก็อยากให้เก็บรุ่นแรกไปเลยพระไม่เหมือนสินค้าอย่างอื่นยิ่งซื้อยิ่งแพงยิ่งซื้อยิ่งหมดจากตลาดในกอมีในขอมีในคออยู่ในกวนไม่มีก็ต้องไปหาพอต้องไปหามันเกิดความเคลื่อนไหวของราคามันก็เป็นกลไกของตลาดแล้วก็เขาเรียกว่ามันขับเคลื่อนของมันไปเรื่อยแล้วยิ่งนับวันเนี่ยคนที่เข้ามาต้องการคนที่เข้ามาอยากได้เนี่ยมันยิ่งมากขึ้น ถ้าเรามีสินค้าที่มันแบบ masterpiece อยู่ในมือเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเราขายไม่ได้เพราะคนที่เขาต้องการ masterpiece เนี่ย มันมี
ก็เห็นไหมฮะนั่นคือประวัติ พ่อแก่
เดี๋ยว
วัดพระพิเรน
ให้ผมพูดดีกว่า
ผมพูดก็ได้ทำไมอ่ะ
พูดได้เหรอ
เอ้า
เอาใหม่
ผมก็เป็นได้ผมก็เป็นได้พิธีกรอ่ะเอางี้ผมเชิญคุณมาแล้วกัน
โอเคสวัสดีครับ
ผมเชิญคุณมาวันนี้ก็ได้ดูวิดีโอไปแล้วนะครับกับเกี่ยวกับประวัติของพ่อแก่วัดพระพิเรน
ครับ
นะฮะที่ศิลปิน
ตกลงพี่เป็นแขกหรือพี่เป็น
ก็ได้ผมเป็นได้หมดแหละ
อันนี้เป็นอะไรอยู่
ผมถ้าผมเชิญคุณมาเนี่ยผมก็ไม่ต้องจ่ายตังค์คุณแต่ถ้าคุณเชิญผมคุณต้องจ่ายตังค์ผม <laughs> อ่ะอะไรต่อเป็นนี้ก็มา
ไม่ตกลงเนี่ยเราถามเขาหรือเขามาถามเราพี่
ไปผมถามมั้งเลยปัญหาเยอะนะมึงเนี่ย
จริงๆกูก็ยังงงว่ากูจะ
เอาแล้วทำไมเราต้องทำเหมือนรายการอื่นอะผมจะถามหลายทีแล้ว
ถามได้
อันนี้เลยออกสื่อเลยว่าทำไม
แต่ เวลาพี่ถามแล้วพี่ก็ตอบเองไงแล้วผมนั่งทำสตรีอะไรกันนะ การที่เรานับถือพ่อแก่เนี่ยมาจากลิเก
ใช่มาจากลิเกจากศิลปินจากกรมศิลป์อะไรประมาณนี้เราไม่รู้ต้นฉบับหรอก
คือสมมติเรามีโต๊ะพิธีใหญ่วันไหว้ครูก็ต้องมีพ่อแก่โต๊ะนึง
ต้องมีพ่อแก่ต้องมีพระพิฆเนศ
เสร็จแล้วก็มีพระพิฆเนศอยู่ในหมู่เดียวกัน
ใช่
แล้วเราก็ไหว้ศรัทธาแล้วเรามีห้อยไหมของเราเอง
ประมาณ3องค์หลวงปู่ทวด
ช้างให้ปี 05เลยพวกนี้
ผมมีปี05องค์เดียวเพราะผมไม่แต่พระถามว่าได้มาเยอะไหมเยอะเพราะเราเป็นนักแสดงไปวัดนู้นวัดนี้วัดนั้นเรามีหมดได้หมดตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
พระยุคหลังๆนะเวลาไปงานโชว์แต่นี่รุ่น
หลวงพ่อแดงรุ่นชันเข่าอ่ะผมได้มา วัดเขาบันไดอิฐหลวงพ่อวัดเขาตะเภา อะไรพวกเนี้ย
มีไหมเนนแอร์
มุก
ก็อยากรู้ว่า
แต่ถ้า
บอกว่าได้มาเยอะ
แต่ถามว่าเนนแอร์มีไหมไม่มีแต่ถ้าเนนคำกูมี อันนี้เล่าเลยไหมเอาเล่าอ่ะเราก็ไปเลยเนนคำเขาก็นอนปุ๊บดูซิก้าดื่มไวน์ก็มอบ รูปเหมือนที่ก็นอนอย่างนี้นะไอเราก็เอ๊ะแปลกๆไม่อยากได้เราก็ไปซื้อไอติมแล้วก็แกล้งลืมวางไว้ร้านไอติม
ลืมแม่งร้านไอติมเลย
ลืมร้านไอติมแล้วก็ขึ้นไปเล่น
เป็นคนประเภทไหน
ไอ้นั่นไม่เท่าไหร่ นี่และไอ้เจ้าของร้านไอติมเสือกเอามาคืนเราอีก ทีนี้ก็ต้องเอากลับดิเอาก็ใส่กระเป๋ากลับมาพอถึงบ้านเมียเรา เขาก็เอาไปขึ้นหิ้ง ไอเราก็ลืมเลยลืมไปเลยจนเขามีเรื่องจนมีเรื่องมีราวอะไรก็ตามหาจับตัวเลยจนเรียบร้อยแล้วไอ้ลอกก็มาที่บ้านก็อยากมาดูพระที่บ้านแล้วเขาก็ลงมาโหมึงไม่ธรรมดานะมึงนับถือเนนคำผมบอกฮะมีเลยเหรอ
แล้วทีนี้ปาฏิหาริย์กับเรามีไหม
ถ้าปาฏิหาริย์กับผมนะเป็นพระ
หลวงพ่ออะไรเอ่ย
หลวงพ่อท้วมวัดบางสะพานใหญ่อันนี้นี่ผมก็แขวนมานี่แขวนมา
ขอชมหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ดูได้ นี่
โอ้
นี่
เหมือนฉลองมณฑปเลยเนาะ
อ่าฮะ
เป็นลักษณะห้าเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยมทำไมไม่ใช้กล้องจุลทรรศน์จะได้เห็นชัด
โอ้ไม่ต้องขนาดนั้นพี่ส่องพระไม่ได้ส่องจุลินทรีย์
ประวัติส่วนตัวที่ครั้งแรกเลยผมมีเพื่อนเมื่อก่อนเราก็วัยรุ่นอ่ะแล้วนี่ผมมีเพื่อนอยู่คนอยู่ที่บางสะพานนี่แหละ
ครับ
ไอ้นี่เขาจะบ้าๆบอๆหน่อย เขาชื่อไอ้หก เขาจะเป็นคนนักแข่งมอเตอร์ไซค์วิบาก เขาก็จะขับแล้วแต่มันก็ขี้เมาแหละขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นหน้าโรงหนังมันคือโชว์อะแล้วสมัยก่อนมันจะมีทางรถไฟมันมืดแล้วเหมือนบางตาเหมือนเราเมาแล้วทุกเหมือนเราไม่ได้ยินเสียงอะคุณคิดว่า รถไฟที่วิ่งมาเนี่ย ไม่ใช่เสียงเบาๆนะ
มันไม่
บอกได้เลยว่าไม่ได้ยินอะไรคือเราก็สนุกกับเพื่อนแหละขับมอเตอร์ไซค์นี่แต่มันก็จะเป็นทางโค้งที่เลี้ยวไปเลี้ยวมาแล้วรถไฟชน
ฮะ
ชนเลยเหรอพี่
ชนเลยครับ
ชนรถมอเตอร์ไซค์พี่เหรอ
ใช่เพื่อนขับผมนั่งซ้อนท้ายคือตุ้มเลยแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลย
ผลปรากฏว่า
ตื่นมาก็อีกวันหนึ่งเพื่อนตายแล้ว แต่ผมอะไม่เป็นอะไรเลยไม่เป็นอะไรเลยไม่เกิดไม่แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่ารถมันเราไม่รู้เหตุการณ์ว่ามันชนลักษณะไหนเขาบอกกับเราอะไปตกเพราะข้างๆมันจะเป็นพงหญ้าแล้วก็เป็นน้ำ แต่มันน้ำมันไม่ได้ลึกอะแค่แบบเป็นน้ำปิ่มๆอะไรเงี้ย
บางคนถ้าสลบนี่จมน้ำตายเลยนะแค่น้ำแค่ตะตุ่ม
แต่เราไม่รู้เขาก็บอกก็เอามาก็เราก็ไม่รู้ว่าเอาเรามายังไงคือเมื่อก่อนเราเด็กแล้วเราก็จำอะไรไม่ได้แล้วก็อีกครั้งหนึ่งวัดบ้านคล้องราชบุรี ผมก็แขวนตรงเนี้ยเพราะผมแขวนมาตลอด เล่นลิเกอยู่แล้วนี่มันจะมีเวทีก็อยู่นี่แล้วก็เอาสมมติว่าหันหน้าเวทีออกทางนี้นะ แล้วก็จะมีคนดูมันสามารถยืนดูข้างๆได้
อยู่ข้างเวที
ใช่แต่เนี้ยก่อนที่เราจะเล่นตอนเย็นเราไปตั้งฉากตั้งอะไรถึงงานเนี่ยมาไล่ตีกันก่อน มีเรื่องกันแล้วก็มันก็หายกันไปแล้วพอเราเล่นอยู่ประมาณสักตอนนั้นประมาณสัก5 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่าแล้วจะมีคนหนึ่งเขายืนกอดอกพิงต้นไม้มันจะมีต้นไม้ต้นหนึ่งต้นเล็กๆเขายืนพิงดูก็ดูเราเล่นนี่แหละ เราก็เห็นนั่นเขาเดินมาอ้อมมาข้างหลังมันเอาปืนลูกซองสั้นอ่ะ
อีโบ
แต่เราหันไปพอดีไงเราหันไปเห็นแล้วมันยิงตุ้ม ออกมา
ยิงพี่เหรอ
แม่ยิงคนที่อยู่ตรงที่มันมีอาจจะมีเรื่องกับไอ้คนนี้หรือเปล่าเราไม่รู้ว่า
บนเวทีกับเรา
กับกลุ่มเดียวกันตอนเย็นหรือเปล่าไม่รู้ยิงจากท้ายทอยนะ แต่ไม่รู้ว่าไอ้ลูกที่หลุดมาละไม่รู้มาจากไหนไง
เดี๋ยวผมจำลองภาพเหตุการณ์ให้แบบนี้ใช่ไหม
ยิง ไม่ใช่ฮะไม่ใช่เขาไม่ได้ยิงอย่างนี้
เขายิงไงฮะ
เขายิงจากทางนี้แหมไม่บอกแต่แรก
พี่จำลองเหตุการณ์ก่อน
รู้ละ
พี่อยู่ข้างล่างไอ้นี่อยู่บนเวที
คุณดูลิเกอยู่คุณร้องลิเกไป
ครับผม
กูตกลงกูเป็นลิเก
ลิเก
แต่ลิเกมันเพราะคุณไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไงแต่ผมอยู่ในเหตุการณ์ไงโอเคนะฮะแล้วก็คนร้ายเข้ามาจากด้านหลังครับทีนี้คุณเริ่มหันมาเห็นคุณได้แค่มองแต่เห็นรู้ว่าเขาจะยิงไอ้นี่ยิงก็ไปปั้งนี่
สะดุ้ง
แต่ไอ้นั่นไม่ได้สะดุ้งเลยไอ้นั่นล้มปุ๊บอย่างนี้เลยไม่รู้ลูกไหนเม็ดหนึ่ง
เข้าตัวพี่
ถูกต้องหลุดมา
มันลูกมันกระจายมันลูกปลายโอ้
ใช่ ไม่แต่ไม่นะ
ไม่อันนี้มันกากหรือเปล่าอะไรพี่ให้ดูอะไร
ใช่เป็นรอยแผลเป็น
เอากำลัง
ลูกไปไหนลูกไปไหนลูกไปไหน
คุณเปิดอะไรคุณก็ไม่บอกผมไง
ฮะ
ผมก็นึกว่าพี่โชว์ผด โดนลูกปืนเป็นแผลเป็น
นี่โดนลูก ใช่
ตุ่มเนื้ออย่างนี้เลย
มันปุ๊บแล้วมันไหม้มันลูกมันอยู่คาอยู่เนี้ยคือหายใจไม่ออกอ่ะ
แล้วคนนี้เป็นไงอ่ะ
ฮะ
อ้าวรออะไรอะพี่
ตายครับลูกก็ออกลูกกระตาแล้วก็ออกตามพุงแก้มเนี่ยคือเขายิงจากท้ายทอยเลยอ่ะ
ไม่น่ารอด
และอีกครั้งหนึ่ง ผมไม่จะโดนนะโดนลูกหลงไม่ได้แบบมีเรื่องกับใครเพราะผมขี้กลัว
ยังไงเหตุการณ์มันเป็นยังไงครับ
เราก็นั่งดูหนังกับสาวๆ
ผม
หนังกลางแปลงหนังกลางแปลง
เดี๋ยวก่อนตอนนี้มึงต้องเป็นเขาแล้วเพราะว่าเขาโดนมึงแล้ว
มีอะไรแรงกว่านี้ไหม
ดูแล้วน่าจะเป็นมีดแล้วตอนเนี้ย
ก็คือไอ้คนที่ยิงอ่ะนั่งอยู่ข้างหน้าเราแต่ก็ระยะไกลเหมือนกันเป็นปืน
เหมือนโต๊ะจีนนั่งอยู่อย่างนี้
อันนี้น่าจะแรงกว่าลูกซองเพราะเป็น38เป็นลูก38ไม่เหมือนกันตุ๊กแล้วก็ตกอย่างนี้เหมือนกันไม่เข้ามันไหม้
ไม่เข้า
ไม่เข้ามันไหม้ไม่ใช่ว่ามันเข้าไปในท้องนะมันไหม้
อ๋อมันไหม้แล้วมันหยุดอยู่ตรงท้อง
ไม่แล้วทำไมอยู่ดีๆเขาถึงลุกขึ้นยิงพี่เพราะอะไร
ใช่ พี่ไม่รู้ก็นี่ก็คือบอกว่า
มันยิงใครไม่รู้คือมันมีโจทย์อะเวลามันงัดมาบ้านนอกอะ
มันยิงใครไม่รู้แต่ความซวยของเราโดนไง เราไปเจอลูกไม่มีพ่อเข้า
ส่งไง
เอ้าไม่เล่นด้วย
อะไรอ่ะ
ลูกหลง
เล่นอะไรกันวะ
เมตรอ่ะ
ให้พี่ไปยืนหน้าปากซอยผมยิงโดนพี่ยังไงก็เข้า 38
ก็ใช่ตอนนี้น่าจะเข้าหลวงพ่ออาจจะแบบ
ไม่มีทางที่จะไม่เข้า
ก็ใช่ไงผม
อาจจะเป็นลูก
แต่ตัวพี่เป็นแค่รอยไม่ไหม้เองเหรอ
ไม่จะเป็นลูกแบงค์ใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์หรือเปล่า
นี่ไงก็นี่
อันนั้นน่ะมีสิทธิ์
แต่นี่คือมันนานมากไงเมื่อก่อนมันก็ย่นคล้ายๆแบบเนี้ยแต่นี่หนังมันอ่อนกว่ามันก็เลยนั่นเร็ว
โอ้ยนี่พี่คนเดียวนี่โดนยิงถึง2 ครั้งเลยนะ
ใช่
แล้วเพื่อนแกตายหมดเลยนะ 3-4 คนนะ
แต่เพื่อนตาย
แล้วแกนั่งอยู่ข้างใครนะใกล้ๆแกตายหมดเลยนะ
ใช่ คนที่อยู่ใกล้ผมอะพี่ค่อมก็ไปแล้วนะ
เล่าให้กูฟังก่อนกูไม่เอามาหรอก
ตอนนี้โดนรัฐบาลขังก็แย่แล้ว
ทำไมพูดถึงรัฐบาลกันหมดเลยก็ไม่รู้
ไม่ไอ้นี่พูดให้ฟังเฉยๆไง
เอามึงถามเขาที่วัดอะไรที่คนไม่นับถือ
ยอม
วัคซีนซีโนแวคเล่นอะไรกันวะ เอ้ยมีอะไรไง
มีอะไรไหมล่ะมีไหม
ไหนอะมึงเขียนมาตั้ง10 คำถามเอามาตั้งคำถามมึงเนี่ย
มาเอามาดิเอามาลองมาดูเล่นนะ
เอาให้ล่วงนะมึง
ใครตอบไม่ได้โดนยิงนะ
เอาดิเอาดิ โอเค
คำถามมา
พระอะไรหาเรื่องตาย
พระอะไรหาเรื่องตายพระเอกคิวบู
กูรู้ว่าผิด
พี่ไม่รอฟังคำตอบก่อนวะ ตาพี่แล้ว
มา
พระพยายาม โอ้ เล็งให้มันดีๆเชื่อไหมมันเป็นไอ้นี่มันก็ยังเสียว
ถูกเปล่า
อ๋อเอา
ถูกเปล่า
แล้วก็จะยิงทำไมนะยังไม่รู้เลยถูกหรือเปล่า
มัน ผมรู้ว่าผิดไง
พระอะไรสรุปพระอะไร
พม่าแหกคุก
บูมันโคตรปัญญาอ่อนเลย
เล่นอย่างนี้ มีอีกไหม
มีไหมมีไหมเอาแบบจี๊ดๆเลยจี๊ดๆไปเลย
ให้มัน
เอาอันนี้ไฮไลท์เลย
จี๊ดๆไปเลย
ถามมา
ร้านอะไรที่พระไม่กล้าเดินผ่าน
ร้านคาราโอเกะ
ผิด
กูรู้อันเนี้ยกูรู้อันเนี้ยกูรู้อันเนี้ยร้าน เลี่ยมพระ
ผิด
อ้าวผิดมานี่
อะไรวะทำไมผิดได้ไงวะ
ผิด นี่มาร้านเลี่ยม
ร้าน
โอ้มันเดี๋ยวก่อน
รับอัดพระไง
นี่อะไรไม่ นี่อะไรก็ไม่เท่ามั่นใจด้วย
กูรู้อันเนี้ยก็คือร้านเลี่ยมกรอบพลาสติกพระไง
แล้วไอ้คำแรกผิดแกถือว่า ผิดผิดผิด เฮ้ยติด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 
กูก็ว่าทำไมกูเจ็บวะไอ้เหี้ย มันต้องโดนตรงนี้ดิ
ติด ติดด้วย
มันต้องโดนตรงนี้
เอาเลยผมตายไม่ถึงสายตาสั้น
เล่นอะไรกันวะ
ผิด
แล้วไงอ่ะเลิกยัง
ก็เลิกได้แล้วหมดแล้วเนี่ยเรื่องเล่าหมดแล้ว
ไปเถอะปะ อ๋อแล้วลุงหลุยกูว่ากูไม่รู้จะถามอะไรละแล้วร้านคือร้านอะไรอุดมอะไรเนี่ย
อุดมซีฟู้ดกับร้านอาหารร้านอาหาร
ขายอะไรอ่ะ ไม่ได้รับอัดพระเหรอ
ผิด
ขายอาหารทะเล
ใช่
อยู่ตรงไหนครับอยู่
ขายได้ด้วยเหรอตอนนี้เขาให้ขายเหรอ
เราได้ดิดูข่าวสารบ้านเมืองมั่งได้
ไล่
นั่งได้
นั่ง
มั่งได้ถึง3
แต่ว่าให้นั่ง
ได้
ทุ่ม
โต๊ะละคน
โต๊ะละคนได้ถึง 3 ทุ่มทิ้งระยะห่าง
ได้
แล้วไอ้ที่เขาเอาชุด PE ใส่มาแล้วมาอุ้มขึ้นรถไปนั่นร้านพี่ป่ะ
ไม่ใช่ไอ้ผมที่เอามาฉีดยา
อ๋อไม่ใช่ อ๋อ
ไม่กินแล้วก็อย่าทำให้เสียดิ
พี่หัดเชียร์ร้านเขาบ้างเขาอุตส่าห์เป็นแขกรับเชิญในรายการ
ก็เชียร์อยู่นี่ไง
นี่ร้านเปิดมา5
เรา
ปียังไม่เคยไปแดกเลยอ่ะ
ถ้าไม่พูดจะรู้ไหมบ้านเขาอยู่ไกลร้านเขาไกลมาก
อยู่ตรงไหน
โอ้ไกลมากเลยเลี้ยวซ้ายไปถึงเลย
อ้าวร้านอุดมอยู่ที่ไหนพี่
มี3 สาขา มีปากช่องบางแสนแล้วก็หทัยราษฎร์
ปากช่องเขาใหญ่เนี่ยเหรอแล้วตอนนี้เปิดไหมปกติ
ตรงแยก ใช่ เปิดอยู่
ตอนเปิดนี่มีคนมาฉลองเปิดร้านอะไรบ้างไหม
ไม่กินเปิดกินกันเอง
เปิดเลยแล้วก็ขายอะไรวะ
กินกันเอง มันไม่ขายใครกินกันเอง อย่าไปเลยนะ
เราต้องมีหน้าที่เชียร์
เออ
ก็พูดกันอย่างนี้
ก็กูเชียร์แล้วก็มึงดูเขาเล่นดิ
ถ้าพูดกันอย่างนี้ให้คนอื่นเขาไปแดกแต่ถ้าพวกมึงไม่ต้องไป นะ
อ่ะกูว่าพอละไปเถอะแยกย้าย
โอเค
ขอบคุณพี่หลุยนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับผมพี่หลุยส์อย่างสูงครับผ
โอเคครับ
ม
ในความเข้าใจปัจจุบันเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าคนที่จะบูชาพ่อแก่ คนที่จะใช้ขึ้นคอก็ต้องเป็นพวกศิลปินดาราแต่จริงๆแล้วเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นศิษย์มีครูเราบูชาพ่อแก่ได้และพ่อแก่เนี่ยจะส่งผลให้กิจการงานต่างๆเนี่ยเจริญรุ่งเรืองตรงนี้ผมแนะนำว่าถ้าใครอยากได้ชื่อว่าเป็นศิษย์มีครูก็หาพ่อแก่มาขึ้นคอดูสักองค์
ขึ้นคอ